ครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับชาว Dragon Ball Legends ทุกๆคนเลยนะครับผมก็ในวันนี้ครับผมเราก็ ผมอยากจะ ก็พูดได้ไม่เต็มปากนะว่าเราเนี่ยจะกลับมาทำคลิปนะผมว่าอาจจะมาทำนะครับผมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับผมเพราะว่าแบบไม่ว่างเลยนะครับผมก็มาเดี๋ยวผมจะตามเก็บคลิปตามทำอะไรคลิปให้นะครับผมคือจะไล่เก็บให้ทุกอย่างนะครับก็ในวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ไอ้นี่ของ Ui กันเลยนะครับผม Equip ของ Ui นะครับผมที่เป็น Equip ประจำตัวของเจ้าUltra Instinct Side Ultra Side Instinct อันนี้ไม่รู้ว่าอะไรนะครับผมแต่ต้าอะไรแต่ว่ามันเป็นตัวนี้นะครับผมที่แบบว่าได้ Equip ประจำตัวสักทีนะครับผมไอ Ui ตัวนี้นะครับผมก็มาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถที่น่าสนใจของ Equip นี้กันเลยดีกว่านะครับผมก็ความสามารถที่น่าสนใจของ Equip นี้นะครับผมก็จะอยู่ที่จุด3ของมันนะครับผม Equip ประจำตัวเนี่ยจะอยู่ที่จุด3เลยที่แบบว่าจะแบบเด่นมากๆนะครับผมก็คือจุดที่3เนี่ยเราจะทำการฟื้นฟูคิขึ้น20หน่วยเลยนะครับผมเมื่อตัวละคร ตัวนี้เนี่ยเข้ามาสู่สนามนะครับผมสำหรับเจ้า Ui ตัวนี้นะครับแล้วก็จะได้รับความสามารถต่อไปนี้นะครับผมเมื่อโจมตีการ์ดเขียวเนี่ยโดนศัตรูนะครับผมก็คือเราจะฟื้นฟูคิขึ้นมา30หน่วยนะครับแล้วก็ยกเลิกสถานะผิดปกติออกทั้งหมดนะครับเฮ้ยมันก็อันนี้ไม่ทั้งหมดนี่หว่าที่ผมแปลคือไม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็จะ สุ่มจั่วการ์ดใหม่ขึ้นมือมากสุด3ใบนะครับผมถ้าการ์ดบนมือของเราเนี่ยมี3ใบหรือน้อยกว่า3ใบนั่นเองนะครับเราก็จะเปิดใช้งานได้แค่2ครั้งนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีการ์ดอยู่เต็มมือนะแบบมีการ์ดอยู่เต็มมือเลยแล้วเราก็กดการ์ดเขียวไปด้วยเนี่ยแล้วก็โดนศัตรูนะครับก็จะทำให้แบบว่าความสามารถนี้เนี่ยจะถูกนับไปด้วยก็ถือว่า ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะครับผมสำหรับความสามารถนี้ก็ ใช้ตาม มันถ้าถามว่า ใช้ได้ดีไหมส่วนตัวผมว่ามันใช้ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับก็ช่างมันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลอง test กันใน PVP กันดีกว่านะครับผมว่าเจ้าUltra Instinct Sign ตัวนี้ Ultra Sign Instinct Sign ผมไม่รู้ชื่อมันอะไรยังไงนะครับผมก็ เดี๋ยวเราไปลองกันใน PVP ดีกว่านะครับผมก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าใน PVP ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับผมลุยกันเลยดีกว่านะครับ มาครับทุกคนเปิดเกมแรกแล้วก็กระแทกให้มันยับยับนะครับผมเจออะไรเนี่ยตานี้ โอเคฟิวชั่นเอ้าแบบนี้ลองแอนิเมชันดิครับ มาเลยใส่สุดใส่ยับต้านโคบนะอันนี้ผมกดเพื่อต้านโคบนะครับผม อึ๊บมา มาอีกไหมอ่ะ มันต้องเปลี่ยนอ่ะคือถ้าไม่เปลี่ยนคือใจนายแข็งเกิน แล้วไม่จั่วการ์ดไงกูคูเอ้ยรีแค่ขี้แต่ไม่จั่วการ์ด มาครับยิ่งเราอยู่ในสนามนานเท่าไหร่เราก็จะยิ่งแรงไปกว่านั้นมาดิ ขอดีๆเจมโอ้โหไม่ไหวโอ้โหเกมแรกของผมทุกกดอะไรก็ไม่รู้ทุกคน แย่แล้วว่ะ แย่แล้ว งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลา แต่ตอนเนี้ยลาไม่ได้เอ้ยโอ้โหผมนึกว่าเขาจะหลุด combo my god จับจังหวะไม่ถูกหมดแล้ว แล้วทีนี้โดน run combo ยาวเลยผมลืมบอกว่าผมเนี่ยเอามาเล่นในทีมของ Universe Rep นะครับผมทุกคนก็อาจจะดีมั้งไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือแทนที่จะเอาไปเล่น God Ki หรือว่าไซย่าก็ได้แต่ทีมผมพวกนั้นมันไม่พร้อมอ่ะ เฮ้ยมีการเขียวหรอโดดไหมผมโดดก่อนมาอีกแล้ว มาปะกันอีกแล้วครับมา2-7เท่าเดิมโอ้ยแต่รอบนี้ชนะไงแสดงว่านายกดไม่แม่นเหมือนกันนะเนี่ย กดไม่แม่นหรอเปลี่ยนเหลืองไหม โอ้โหจะถามผมว่าแรงอยู่เนี่ย drop หนึ่งทีหล่อๆเท่ๆ ไปครับนี่การ์ดเขียวโอ้โหและการ์ดเต็มมือไง ข้อดีของ การที่โอ้ยผมลืมไปจะการ์ดฟ้าซะหน่อยไม่ทันแล้วไม่เป็นไร ลืมไปว่าเจ้าเบจิโต้แดงมันล็อกด้วยเนี่ยทุกคน ข้ามเวลาหารักแท้ครับผมมา กดการ์ดฟ้ายัดกดหมัดอีกหนึ่งใบแล้วกดหมัดอีกหนึ่งใบตามได้ไหมอีกใบหนึ่งทันไหมทันโอเค บาสได้ไหมโอ้โหบาสก็ได้ถือว่าเราบริหารการจัดการได้ถูกต้อง damage น่าจะพุ่งพลาดหรือเปล่าโอ้แค่2 ล้านแต่ก็ถือว่าแรงนะ สำหรับผมถือว่า โอ้โหมัวแต่โดดอะไรก็ไม่รู้เอ้ยเอามาอย่างนี้ก็โดนนี่ครับ ปัง โดนอะไรนะโดนเจ้า คูฟีดเราโคมาแล้วแบบนี้เราเปลี่ยนไปฟีดได้นะเนี่ย พร้อมกับดีเกตหลบปึ๊บสวยๆลั่นๆผมบอกเลยว่าฟีดลั่นปัด โกฟีดลั่นปัด เดี๋ยวผมกลับมารีวิวหน่อยดีกว่าเพราะว่ามันจะครบรอบแล้วปะ หมายถึงว่าใกล้ครบรอบของเกมนี้แล้วผมยังไม่ทันได้เก็บเพชรเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะได้รีวิวตัวใหม่กันหรือเปล่านะแต่ผมจะพยายาม แบบว่ามารีวิวโอ้โหหายไปเลย600,000แรงจัดแรงเวอร์ คือเดี๋ยวผมจะพยายามแบบเปิดให้ได้นะคือไม่รู้ว่าจะมีคลิปสุ่มไหมนะทุกคนเพราะว่าด้วยความที่ เขาถอยได้ปะเนี่ยด้วยความที่เพชรมันน้อยโอ้โหเขาถอยได้โอ้มาแต่จะพูดไงแล้วกดการเขียวไปทำไมก็ไม่รู้ คือด้วยความที่ ตายไหมเอ้ยตุยไหม ลืมไปหมดแล้ว ไม่ตุยครับแต่เขาต้านโค้งไงแล้วแบบนี้เขาอาหรือเปล่า เขาอาหรือเปล่าคือผมอยากจะบอกอะไรนะเมื่อกี้พูดเรื่องอะไรค้างไว้นะลืมเลยทุกคน คือสุ่มอ่ะไม่รู้ว่าจะมีคลิปสุ่มมาให้หรือเปล่า get ไหมทุกคนคือผมมีเพชรค่อนข้างน้อยถ้าเกิดว่าสุ่มไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าทุกคนจะแบบว่าดูกันเต็มอิ่มหรือเปล่าไง แต่เดี๋ยว ช่วงนี้ผมจะพยายามแบบว่า เก็บเพชรก่อนโอ้โหแล้วผมแม่นไงผมแม่น มาดิครับเปลี่ยนก่อนเลยครับอู้แล้วหลบได้ perfect vanish แบบนี้ก็เรียบร้อยโรงเรียนจีนมาครับโกคู MU เอ้ยไม่ใช่ MUI UI มาแบบนี้ตุยเลยไหมถ้าการ์ดฟ้า ตุยเลยตุยเลยตุยเลย หายครับแบบนี้ก็ได้อยู่นะ เรากด main ครับรอ XR Smart Boy เหมือนกัน ฮึบ แล้วเราหลบ ไม่ perfect อันนี้ไงรอการ์ดฟ้ากระโดดหลบไหม โอ้เอ้ยลืม UI มี ability ผมลืมโอ้ผมกำลังจะร้องแล้วตอนแรกผมกำลังจะร้องแล้วครับผมมาดิแบบนี้ได้ปิดจ็อบปิดจบสวยๆเกมแรกด้วย มาเกมแรกก็นานเลย น่ากลัวจัดทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเกมถัดไปดีกว่ามา ทุกคนโอ้โหออกไปเลยออกไปเลย ทนดูไม่ได้ความพ่ายแพ้ผมก็เหมือนกันผมก็ทนดูไม่ได้ <laughs> เกมถัดมาเลยครับผม คือ ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าคลิปต่อไปเราเล่นอะไรดีโอ้โหแล้วผมปัดหลบต้นเกมคือได้ perfect vanish เลยอันนี้เขาจะเล่นเป็นหรือเปล่า ผมดูทรงดูทางดูเล่นเป็นไหมเนี่ย คือแล้วแม่นด้วยไง ผมหลบโอเค ผมว่าคนนี้เล่นไม่เป็นแล้วผมอยากจะถามคุณผู้ชมว่า ให้ผมรีวิว equip เจ้าโกคูสีฟ้าต่อเลยดีไหมทุกคน มันก็น่ารีวิวต่อนะโอ้แล้วเปลี่ยนแม่นจังนะ โอ้ มาดิแล้วผมหลบได้ perfect ไหมไม่ได้ และถ้าผมหลบอีกทีจะได้ perfect ไหมผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว การหลบอะไรอย่างนี้ มาดิโอ้โห กลายเป็นรีวิวฮิโตะอุ้ยแรงเกินเพื่อน เบาก่อนเบาก่อนฮิโตะฮิโตะฮิโตะนายใจเย็นไม่ใช่การรีวิวของนายครับ ไม่ใช่การรีวิวของนาย แต่ผมปล่อยหลุด combo ไปแล้วผมรู้ทรงนี้หลุด combo อ้าวแต่มันหวานเจี๊ยบไงทุกคนหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำคือ เราไปรีวิวเจ้า equip ของโกคูต่อดีกว่าผมว่านะ จบเกมนี้เดี๋ยวไปรีวิวต่อเลยแต่ว่าอาจจะเป็นคลิปหน้านะทุกคน เอาไว้ลงวันอื่น <laughs> ดองคลิปไว้ก่อนแล้วกันพอเวลาว่างก็เดี๋ยวทำไว้ให้นะครับ แต่ก็จะพยายามกลับมาทำให้ได้ตลอดนะทุกคนฝากกดไลค์ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะทุกคน กดไลค์เยอะๆ กดไลค์กดไลค์ นี่ไงมาดิจังหวะอยู่ดีเขาก็ได้โอ้แล้ว อะไรเยอะ timing โอ้โหทุกคน จังหวะไม่ดีเลย เราต้องปล่อยครับต้องปล่อยทิ้งนะครับสำหรับโกคูแล้วก็เบจิต้าหรือ หรือโอ้โหแล้วเราแม่นไงทุกคนช่วงนี้เราแม่นเกิน มาดิ มา โดดโอเคสวยงามมาก เราก็มาดู test damage ไปเลยว่าเอายังไงผม drop combo หนึ่งทีแต่เกมไม่ให้ drop ด้วยนี่ไงหลบได้ perfect ไง คนนี้น่าจะเล่นไม่เป็นนี่แล้วเหลืออะไรนะ UI เก่ากับ UI ใหม่ มาประชันกัน มันก็ต้อง UI เก่าอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะเอามารีวิวมันก็ต้องเป็นพระเอกของคลิป ปึ๊บ ผมนึกว่าเขาจะต่อยมาแต่เขาไม่ต่อยไง เอ้ยเขาเล่นเป็นนะเนี่ยคนเนี้ยมีชาร์จสเต็ปแต่ว่าเขาอาจจะแบบว่า แพ้ทางความเก่าของเราหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้เก่าอะไรนะทุกคนผมก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นแล้วเพิ่งกลับมาเล่นด้วยเนี่ยทุกคนมึนๆดูแล้วเขาสีเหลืองเราสีแดงนะเนี่ย ทำไมเราโดนอะไรขนาดนั้นน่ะ ผมต้องปล่อยเบโกแล้วแหละทุกคน แบบนี้ เลี้ยงมันไว้ไม่ได้นะสำหรับเจ้า ไอ UI สีเหลืองตัวนี้ผมอยากได้มากเลยผมก็เปิดไม่ได้นะทุกคนก็ขออภัยที่ไม่ได้มารีวิวนะช่วงนี้มันงอมๆยังไงไม่รู้ ไม่ใช่ช่วงนี้หรอกช่วงนั้นน่ะช่วงที่ UI มาปลายๆแบบว่า festival ประมาณ festival มาครับการ์ดใต้มือนี่ไง ระดับนี้ไม่มีพลาด มันมีแต่หมัดไงผมเลยกดการ์ดฟ้าไปเลย ผมรู้เมื่อกี้ผมรู้ว่าผมทำอะไรแต่อีกทีนึงไงรอบนี้ไม่มีพลาดครับผมแล้วก็บอกเลยว่าเขาเนี่ย ไม่มี unique gauge ที่จะมาล็อกหลบแบบดิจิตอลเราแล้วแรงนะเนี่ยทุกคนดูดิ มันตีเข้าอยู่นะ UI ตัวเก่าเอ้ย UI ตัวเก่าเนี่ย เอ้ยอย่าทำเป็นเล่นจบได้ปะเนี่ย เมน ผมหลบ ได้ perfect แบบนี้โอ้โหแบบนี้จบได้ครับผม600,000ลองดู600,000ลองดู โดนลดแบบว่าพลังการ์ด ultimate ด้วยจะจบได้หรือเปล่า ผมว่าเรียบร้อย เรียบร้อยไหม มาดีมันก็แรงอยู่นะเนี่ย600,000กับ4แพ้แล้วก็เป็นตัวเก่ากึกที่ผมมีแค่7ดาวเอง เกมถัดมาผมซุนแฟมิลี่ เราเจอซุนแฟมิลี่ทุกคน ไอทีมนี้มัน meta เนี่ยเพราะว่ากวางเขียวปะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีกวางเขียวแต่มีเจ้าโกคูบารักนี่ก็อันตรายเพียงพอแล้วครับโอ้โหคนนี้เขาเล่นไม่เป็นหรือเปล่า เปลี่ยนเหลืองมาเปลี่ยนเหลืองมาดิ เปลี่ยนเหลืองมาประชันกับผมดิ ไม่เปลี่ยนเหรอเฮ้ยแบบนี้ หายนะอุ้ยไม่หายแต่ผมมาปุ๊บหลบอีกทีสวยงามแบบนี้เขาลาก่อนลาโลก ปุ๊บ drop หนึ่งทีด้วยปุ๊บอ้าวเขาไม่เปลี่ยนเรียบร้อยคนนี้เล่นได้เป็นนะผม ว่า <laughs> คนนี้จะเล่นได้เป็นน่าจะ เราน่าจะจบไวแล้วแหละ โอเคฮึบโอเคครับไปต่อเราก็ถือได้ว่าเรา ฝึก step ไปด้วยเลยแล้วกันผมว่าน่าจะเอาเกมนี้ให้ดูด้วยแหละเพราะอัดมาแล้ว โอ้ยอัดมาแล้วก็ต้องไปครับ เหวี่ยงเอ้ยโอ้โหเหวี่ยงไม่ได้ลืมเนี่ยเห็นไหมขนาดแบบว่าแค่นี้เรายังลืมอ่ะทุกคนแล้วเราไปเล่นแรงสูงเราจะไม่ลืมหรอเราก็ต้องลืม เราก็ต้องฝึกนะครับผมก็ค่อยๆฝึกไปนะ ตอนนี้ผมก็เหมือนมาเริ่มใหม่อ่ะทุกคนมาเริ่มฝึกใหม่ตาม meta ไม่ทันอะไรสักอย่าง รอจังหวะ รอ มาดิคุณแดดได้ผมก็แดดได้แล้วเขาไม่หลบแบบนี้ก็ตุยเย่ไปก่อนครับ และเหลือเจ้าโอ้โหแล้วผมลืมผมกด main ไปคือทำไมกดทำไมเนี่ย คือกดไปแล้วเขายังมี ability ของ Undead อะ ใช่ไหม Undead หรือเปล่าผมจำไม่ได้ โอ้โหแต่พี่ชายเขาเล่นไม่เป็นละเนี่ยเห็นไหมพอ ability ของแบบว่า Undead หรือว่ามัน ability อะไรไม่รู้อะทุกคนเนี่ยเห็นไหมมันจะทำลายการ์ดเรา2ใบหรือ3ใบหรืออะไรกี่ใบนี่แหละผมว่าไม่รู้ ไม่มีการ์ดเข้ามาใกล้ๆการ์ดเขียวปะเนี่ยอ้าวไม่การ์ดเขียวไม่ทำอะไร bot ปะเนี่ย หรือว่าผมเล่นทั้งเกมมาเจอแต่ bot อ๋อไม่ใช่อันนี้คนเลือกนะเนี่ย โอ้โหไม่เป็นไรครับผมก็เขาอาจจะเล่นไม่เป็นนะก็ GG ครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันเกมถัดไปดีกว่านะครับ
どうした？こんなもんか？
Fusion Warrior เกมถัดมาทุกคนคือ กูจิต้าดาวตันอะกูจิต้าดาวตัน น่ากลัว ผมขอนิ่งแป๊บนึงนิ่งแป๊บนึงแบบนี้เราได้ครับผมเพราะว่า step นี้ ได้แต่ใดมา ได้แต่ใดมา step ถอยหลังครับปึ๊บไปเลย เอาเลยฮะแบบนี้มี gauge เราก็ลาสไม่ได้แล้วสวยงามผมหลบได้ perfect vanish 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 มาครับ ขอมา drop ไม่ drop ผมหลบหนึ่งทีสวยงามแบบนี้ได้ perfect vanish อีกแล้ว คือคุณดาวตะอ้าวไอ้บ้าเอ้ยคือ โอ้โหเปลี่ยนแม่นอะไรกันอ้าวแล้วผมหลบได้ perfect ไงสวยงามมากๆนะครับตอนนี้ สวยครับดอก combo สวยงามมากคือ จังหวะนี้ผมว่าแล้วยังไงกูจิต้าต้องมาแต่ไม่ทันแล้วครับแบบนี้กูจิต้าหายไปก่อนเลยพร้อมกับ reunite gauge เราด้วยนะ คือเขาจะเอากูจิต้าดาวตันมาขู่ผมเหรอไม่มีทางนะผมบอกเลยว่าไม่มีทาง อ่ะสวยครับแบบนี้ปิด job ปิดเกม มาดิครับเปลี่ยนมา ดูความแรงของ UI ยืนแอค อุ้ย โอ้เรียบร้อย เป็นไงล่ะ UI ยืนแอคโดนกวักมือ โดนกวักมือเรียก โดนชูมือเรียกแล้วโดนการ์ดฟ้าเข้ามาผมลองดูเลยครับว่ามันจะอึดไหม ถามผมเนี่ยใช้ได้อยู่นะทุกคน ค่อนข้างที่จะ อึดเลยนะ เพราะว่า stat ไอช่อง1ช่อง2มันเพิ่มไงเพิ่มเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนเพิ่มไอ เปลี่ยนไหมเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเวต้าลงมาปะ เวต้าบูลงมาดิ ลงมาดิมีแต่หมัดแล้วนะ ปึ๊บ ข้ามเวลาครับผมข้ามเวลาหารักแค่นั้นแหละก็คือเมื่อกี้เราจะพูดว่าอะไรนะ คือเราจะเอ้าผมลืม ว่าผมจะพูดอะไร โอ้ผมลืมอีกแล้วอ๋อไอช่อง1ช่อง2ของเจ้า Equip UI อ่ะ เอ้าเรียบร้อยครับแบบนี้ปิดเกมหรือเปล่า สวย ดาวตันก็ไม่กลัวครับแค่นั้นแหละ คือทุกคนครับผม คือเกมเมื่อกี้ค้างไว้ใช่ไหมว่าช่อง1ช่อง2 MUI เอ้ย MUI อะไร Equip ของ UI ตัวเนี้ย มันคืออะไรแป๊บนึงนะทุกคนผมขอหาจังหวะก่อนเดี๋ยวผมว่าผมลืมอีกมาแล้วได้จังหวะแล้วก็คือไอช่อง1ช่อง2เนี่ยมันเป็นแบบว่าช่องแรกเหมือนจะเพิ่ม damage แบบการ์ดหมัดการ์ด blast อะไรอย่างงี้ให้แรงขึ้นแล้วก็ ช่องที่2เนี่ยก็เหมือนจะเป็นแบบว่าก็ป้องกันการ์ดหมัด blast เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยแต่ว่าที่เราโดนเมื่อกี้ มันน่าจะเป็นการ์ดฟ้าไม่ใช่การ์ดหมัดแต่คือถ้าถามว่ามันอึดไหมมันก็อึดแหละ นะครับผมอาจจะอึดขึ้นเล็กน้อยต่อการ์ดหมัดการ์ด blast อะไรอย่างงี้ผมก็ ไม่รู้ว่าเกมมันคิดเปอร์เซ็นต์ยังไงแต่ว่ามันก็น่าจะอึดขึ้นอยู่นะมันต้องใช้ความรู้สึก ใช้ความรู้สึกกดดันมันครับใช้ความรู้สึกกดดันมันอย่าเปลี่ยนนะถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น ผมว่าเราต้อง โอ้โหการฟ้าไม่ทัน my god คือผมอยากจะบอกว่าถ้าเราเปลี่ยนมาเนี่ยคือตายแต่ว่าเอ้าแล้วเขางงเปลี่ยนมาแล้วงงงวยผมขอเปลี่ยนโกฟีดมาก่อนนะเพราะว่า UI ไม่มีเกียร์หลบแล้วอันตรายมากครับดูดิเห็นไหมทุกคนเรามีแต่การ์ดหมัด อันตราย อันตรายคืบคาน อะไรครับผมหลบปุ๊บมาดิ มาครับจับเหวี่ยงครับผม จับเหวี่ยงเราอย่านะเราอย่า RR โดน cancel นะผมบอกไว้ก่อนเดี๋ยวเราเปลี่ยนไปที่ฟรีนะผมปุ๊บแล้วก็การ์ดฟ้ายัดไปเลย เฮ้ย ผมบอกนะว่าตุยนะ ตุยนะอย่านะครับอย่า ขัดขืนกับโกฟีดโอ้โหเมื่อกี้ผมกดการ์ดผิด <laughs> จะกดการ์ดฟ้าแต่มันไม่โดนแต่ว่ามาการ์ดฟ้าที่ตรงนี้ก็ได้ มาดี อู้แรงสะใจ ไม่เปลี่ยนเหรอคือกะคิดว่ามันอึดเหรอหรือไงปุ๊บมาพร้อมจบครับอ้าวไม่ได้จบแบบนี้ก็เจอกันเกมถัดไปดีกว่าครับผมทุกคน ครับผมก็เดินทางกันมาถึงเกมสุดท้ายของวันนี้แล้วนะทุกคนก็น่าจะเอาเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกัน equip รีวิวของโกคู equip รีวิวรีวิว equip ของโกคูนะครับผม กว่าจะพูดได้เอ้าแล้วแบบนี้ น้องข้าวโดนไปก่อนครึ่งหลอดครับน้องข้าว ทำอะไรครับ น้องข้าวใจเย็นก่อนโอ้โหน้องข้าวโดนแรงมากผมบอกเลยน้องข้าว อยู่ไม่สุขแล้วน้องข้าวอยู่ไม่สุขหูและแรงอะไรขนาดนั้น UI แรงเวอร์ ผมบอกเลยถ้าแรงขนาดนี้นะ มันก็ถ้าถาม equip มันอ๋อเราเปลี่ยนไม่ทันคือมัวแต่พูดคือถ้าถามว่ามันดีไหมมันก็ค่อนข้างดีแหละผมว่านะ เอ้ยไม่สำหรับผมว่ามันไม่ดีเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน ไอช่องไอ equip ช่องที่3ของมันอะ มันแบบไม่ได้พยุงอะไรขนาดนั้นโอ้ยแล้วโดนเลยเรียบร้อย ครึ่งหลอดใช่ไหม เกือบครึ่งหลอดก็ครึ่งหลอดแหละ อ่ะสวยดิ สวยดิผมหลบได้ perfect แบบนี้สวยดิ การ์ดเขียวก่อน มาแล้วเราก็คือแบบจั่วการ์ดแบบ infinity เอ้ย ผมลืมไปว่าเรามีไอ้นี่ใช่ป่ะทุกคนเรามีต้านโคป่ะเวลาเราการ์ดเขียว แล้วผมฟ้ายัด อ้าวน้องข้าว เกิดใหม่นะครับน้องข้าวไปเกิดใหม่นะผมบอกไว้ก่อนเอ้ยลืมไปน้องข้าวมี2ชีวิตน้องข้าวทำอะไรน้องข้าวมันไม่ใช่โอ้โห เอาตัวละครไปใช้ในทางที่ผิด หลบได้ครับหลบสวยงามได้ perfect vanish ปึ๊บไปกันต่อ ดับอมโอหนึ่งทีเรียบร้อยครับหายไปครับสำหรับโกจิต้าบลู เหลือตอนนี้เหลือโกจิต้าบลู โอเคโดดได้แบบยุบเลยครับเสียงดังยุบเลยนะ ผมว่าผมจะพยายามเอา UI ลงมาปิดเขาเรียกว่าอะไร win screen ให้ได้นะครับผม ถ้าสำหรับ วันนี้นะผมคิดว่า equip ของเจ้า UI ยืนแอคตัวนี้เนี่ยเป็น equip ประจำตัวที่ ก็ใช้ได้นะครับผมแต่อาจจะเล่น rank สูงๆเนี่ย ได้ยากนะผมว่านะครับผม น่าจะเล่นได้ยากเลยแหละ โอ้ไม่ทัน แล้วเราโดนทำลายการ์ดด้วยเพราะว่าเขาต้องกดปุ่มย้ำๆใช่ไหม และมันต้องทำลายการ์ดเราโอ้โหเรียบร้อยโรงเรียนจีนทำไมผมเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนเอาเขาไม่กดเอาแบบนี้ได้จบหรือเปล่าเรียบร้อยครับแบบนี้ลาก่อนเลยครับผมเจ้าเบจิโตะบลู นะครับผมก็ น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ equip ของเจ้า UI ยืนแอคตัวนี้นะครับผมที่เป็น equip ประจำตัวนะฟาร์มได้นะครับผมในอีเวนต์แล้วก็หัวข้ออัปเกรดนะครับผมก็ลองไปไล่ skip ไล่ฟาร์มกันดูนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาเจอกันคลิปโกคูนะครับผมวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ไปแล้วนะทุกคนบายบุยไม่บิดสัญญาสัญญาไม่บิด